ว่าฟังเสียงหวนวนฟ้า อากาศเปลี่ยนเดมันฮอดวันจันทร์นอปีจอ บ่คะนิ่งหวนหัว จากว่าแฟนเหลือสัวอยู่ทางใดใจว่าเว หรือหากว่าคำนางนี่มีรูปร่างเกีย บุพเพ สร้างตั้งแต่ จังบ่มีใจสนสวรรค์อกนกป่าคูน บัดยืนอยู่บางว่า คำนาง จอ สองเบิ่งเอา ถึงยามลังหรือเศร้าได้แย่งเอาอยู่ในเวน ดากบ่เงียนแขนบ่จงอันตา เกี่ยวกับบ่เขีย ขันขี้ไล่ไทยเป้หูหนวกตาโล พอสิมีใจตีพวกติดจานบ่มาเว้า สั่งตัวนอคงตายแม่นว่าใจบ่มักคำนางนี้ก็บ่เหงา แม่นว่าใจบ่เอาคำนางนี้ก็บ่ลา พวกตาสีตาสาได้เศร้าเก่าอย่างนี้ อยู่ สู้พ่อมัวพวกพ่อเอา ได้สาวเก่าอยู่สบาย คำนายสองสามคืนเพียนใหญ่มาเกิดใบในสะบอง สองสามเดือนกายเมื่อ คือหาพี่อยู่ใน ทอง นอนตึกทองเมื่อหลายครั้ง สาวสนมในวัง บ่ทันได้หูข่าว คำนางคิดเอาเอื้อบักเขือเปล่านั้นอยู่ใส ขันได้กินสาซ้ำจากสามคำคือสี่สวง บาดเขือพวงกระโบเอา เอามาให้ข้าบ่ กิน แนวใจดันดันดินอยากกินแต่มะเขือทอง ต้นมันมีผลเดียว พันว่าแนวบะเขือพาว หน่วยขาวขาว คือฝ่ายมาหิวหลายแต่เด้อ คำนางอีกมือลาจนคอแย่งได้แกงหัว เห็นแม่ครัวสาวใส่ยกแกงไก่พัดหมู บ่อยากเลี้ยวไปดู เกิดนายเม่นเอ้ยเวนโต สาวคำนางพ่อยคนโฆษณาให้คนเตือน ขันสิคืออยู่ดี คำนางดี อย่าละบ่ยัง น้อง โอ้ย ลาลา ลาลา โอ้ยแม่อย่างไรยังมาสู้กินเนาะมัน
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อาหารรสเด็ด
บ่แม่นมือได้กับแกงไก่ผัดหมูคือเก่านะบ่เนาะ
โอ้มือนี่พระธิดาเพคะ มือนี่นกไก่สืบเป็นฟรายมาอย่างดีเด้อเพคะ
โอ้ยจะเป็นทันสมัยเนาะ
ท่านสมัย
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะร้านพ่อเซียวสมยงวาสันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ลาบงัวขัวไก่กับว่าอยากเฟรนช์ฟรายกับว่าอยากมีสุอันสุยางสุแนวอยากหนังเพคะ
อันนี้บอกมาแล้วเขานั่งบ่ทันอยากกินจักอย่างจักแนวดอก อันทุเจ้าน่ะบัดแนวคำนั่งอยากคือบ่ใส่พระเขามาสู่กินแน่
อยากหนังเพคะ
เอาว่างไว้รถมันถือกินมันสิวินสิหาก อันแนวคำนั่งอยากมันบอก คำนั่งอยากบักเขือโทน
หืม
บักเขือโทน
เกิดโทษ เกิดโทษมันเป็นจังไงล่ะ ว่ามันต้องเป็นหน่วยกลมๆใหญ่ๆนี่ล่ะ
เกิดใหญ่มากก็บ่เคยพอบ่เคยเห็นจักเทื่อไปเอิ้นเสด็จพ่อเสด็จแม่มาถาม
บ่เคยเห็นที่สนิ
เออเดี๋ยวรอกูจักหน่อยเด้อน้องใจ
เอาบ่
ย่าพอย่าเมียเอ้ยเดี๋ยวมาถามลูกถามเต่าเจ้า
บ่เคยเห็นจักเทื่อติ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเพคะ
กันน่ะ อยากกินแบบพิสดารค่ะ
บ่เคยได้ยิน
มันมาสร้างว่าแต่ ต้นมันบ่สูงบ่ต่ำเพราะเพียงแอวนี่แหม
เออว่าสูงว่าต่ำ
เนื้อขาวๆยาวๆเดี๋ยวพ่อซ้ำแขนนี่ล่ะ จ้าแม่น
<laughs> กูก็เห็นแต่หมากอะไรบุญ
ตัวเจ้าไปเอามาให้คำนั่งกินเองนะอย่าเว้าเรียนอยู่นี่นะก็จะบ่ได้กินเด้
แล้วมาบ้านนี้ก้าวถึงพาแม่ไทยได้ยินแปลกอยู่ในหู
ไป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 หามาสุ
เปิดประตูสลาไกลได้เยียง คอยฟังเลย เสียงคำนางเจ้าเอากับภาษีอยู่นี่นำอยู่นำกัน สัวเมื่อบอกเคยเว้าดอกผู้แข่ง ลาแม่ได้แยงมากำเห็นคำนางเฮ็ดนาเข่ง ป้าลูกสาวล่ะคนสวยอีแม่คือเฮ็ดหน้าเข่งอิงติงจังสีลูกหลา เมื่อนี้เดือนหูเพ่ง นั่งบ่เห็นเนื้อเหตุหาย ลูกสาวลา ดาสนม คมใน ใน โอ้ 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 ลานา ปาดคำนางลูกหลา เจ้าเป็นอีหยังตื่นขึ้นก็มาคือเฮ็ดหน้าเข่งอิงติ่งจังสีลูกหลาเป็นอีหยังเว้าสู่แม่ฟังเบิ่งก็ดูเสด็จพี่จะมาเบิ่งลูกสาวเจ้า
คำนางเอ้ยดวนอาพระมารดาสั่งมานายลายเดื
นี่อย่ามาว่านายแม่ได้ลูกหลา
อ ถึงอยากอายแม่เจ้ายามสิเว้านั้นสู่ฟัง คันสิปิดบังไว้ มัวแต่ ยันตายก่อน
คือว่าจังสันลูกหลา
แม่เอ๋ยแม่ลูกกะนอนคิดพ่อ บักเขือเผา เอากะสัน คิดจังนึกคือจังโลกกันแกง เห็นแกงปนเกิดเป็นข้าวคิดจะกินบักยาขาวหน่วยเดียวอยู่คาตน มาเขือทองอยู่เมืองบ้านเมืองเป็นจ้างเฮามี ป
ให้มาสร้างว่าเสด็จพี่
กินแต่พอ สองสามคำทอนั้น ลูกสาวเจ้าสิสวงเศร้า เอ้ย เอ้ย แม่เอ้
ว่าจังไดก็ลูกหลาเว้าสู่แม่ฟังใหม่เบิ่งดู
แม่จ๋าลูกหานอนกินพอบักเขือโทนต้นเกียเดียวอยากอย่างเดียวตอนนั้นสามคืนแล้วแต่เกิดมาขั้นกำลังบ่ได้กินบักเขือเผาบักเขือโทนกำลังคือสิบ่ยังเป็นคนนะพ่อกับแม่ดอกแม่จ๋าพ่อจ๋า
โอ้ยมาสั่งว่าจังสนุกล่ะแต่แม่เกิดมาซ้ำนี่แม่ก็ยังบ่ทันหูจักมะเขือเผามะเขือโทษมันเป็นหน่วยจังไดนุ่ม
โอ๊ย อือแต่ฉันเกิดมาแต่ ฝาหอยเดี๋ยวนี้ตีนเพอเวอร์พะว่าฉันยังบ่รู้จัก
เอาลูกคอยมาสร้างคิดไปจังสั้นหันบัดนี้มันเป็นหน่วยจังไดล่ะลูกหล่าเว้าสู่แม่ฟังกันน่ะ
อือ
มันต้องมีละแม่จ๋ากำลังจะคิดอยากเนื้อขาวๆยาวๆเลยพ่อสำแขนนี่ละแม่
ขาวๆยังๆมันเป็นจังไดหน่วยจังไดเสด็จพี่เว้าสู่ลูกฟังมึงกันน่ะ
จ้า
เป็นยังไงคำนาง ขั้นบ่ได้กินก็สิตายว่าสิลูกอยากกินแห้งปานนั้นตีบ่
จ้าพ่อ
โอ้ย มาสร้างว่าถึงนอกบ้าน
หาไม่กำลังกินอะไรเนี่ยพี่คะ
อยากกินบักเขือเผาบักเขือโทษมันก็สิยากอีหยัง ขึ้นซื้อว่าปัญญาพ่อมาราชเนี่ยมันยังสิหาบ่ได้ นั่นเห็นบ่ยิ้มนั่นลูกเห็นลูกสาวเขาเห็นบ่เออจังสิได้แม่
อีก
ยิ้มงามๆสมหน้าสมตาได้แม่เดี๋ยวพอสิสั่งให้
เออ
สนมเสนาไปหามาให้ภาษาบักเขือเผาบักเขือโทษซื่อๆน้องแปน
อ่านกูว่าเหรอตัว จ้า
เจ้าได้ยินไฟว่าว่านี่
ได้เรียนเบิดสุขังเพคะ
ตอนนี้ลูกสาวเฮาคำนางอยากกินบักเขือเผาบักเขือต้นให้เจ้าไปหามาให้ได้
เออจ้า อืมจ้า
ในเมืองห่องแซงทั้งหลายเลยไปหาเก็บมาให้ได้ทำบ่ได้เจ้าข้อขาดแท้ๆจะกลับไม่ไปเห็น
เออจ้า รับทราบเพคะ
เอาตั้งสระลูกลาถ้าจะเข้าหนึ่งเดี๋ยวน้องแปนกับไปหาไม่กินเนาะ
พูดพูด
จ้าพ่อ
เออป้าเอา
ไม่ตาได้กินยังไม่เมื่อยแปน
เอออยากกินหยังก็ที่ได้กินเบิดน่ะละเพคะ
หามาให้ได้
หาไม่ได้เด้อ
จ้า
เดือนแต่เดือนกับดาวเป็นพ่อ
จ้า
เออว่าสันเนี่ยไม่ตาได้กินย้อน
เอาได้กินอยู่ดอกลาเดี๋ยวจักหน่อยนกแปนจะหามาให้เนาะเถ่าเนาะ
อือไปเชิญข้าพอย่าแม่เสด็จสวรรค์ละโคตร
เอ๊ะ
หยังเพคะ
มันบ่แม่นแน่นั่น
โอ้ทรงพระสุขสำราญเพคะ
เอาลุกขึ้นมาบนน้ำกันพี่น้อง อย่าตีกันเด้อมันเจ็บ สีกันมันจะมีแห้ง
โอ้ยเว้าไปทั่ว